การประชุมวันนี้นะคะท่านก็ได้ เดินทางมาถึงบริ
หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกแดนบ้านฮวกในวันนี้นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่สำคัญอยู่ตรงที่ไปในครั้งนี้นะคะ ซึ่งจะมีท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัย
เรียนท่าน ผู้ว่าการจังหวัดอำเภอภูซางนะครับขอต้อนรับ ท่าน
มาเป็นโยธาจังหวัดที่พะเยานะครับ เมื่อ วันเดือนตุลาเพราะว่าเดิมทีเราเป็นแค่ด่านชายแดนบ้านฮวก ตอนหลังก็กลายเป็นนะครับต้องมีศูนย์รองรับด้านล่างอีกเพราะพื้นที่ด้านบนเราได้น้อยนะครับอาคารชั่วคราวแต่มันเป็นด่านถาวรนะครับนะอาคารชั่ว
การทางฝั่งเมืองแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมอาจารย์มีที่จอดรถให้มีทั้งหมดเนี่ย68คันนะครับ ก็เยอะไรทูมาแล้วก็ทำเรื่องมาตรงนี้ นี้จะเป็นพื้นที่ก่อสร้าง หน้าต่างเราประมาณนี้ อาคารเนี่ยประมาณ 40 ทำการศึกษาเนี่ยทุกมิติเรียบร้อยแล้ว คาดว่าเกือบ102ก็เพื่อ CIU ในเรื่องของศุลกากรนะครับตรวจค้น
ครับเชิญแล้วครับแต่ท่านนายอำเภอต้องถามทางเลขาครับเนี่ยโดยหลักการวันนี้นะครับก็คือจริงๆคณะผู้สังกัดถูกปิดนะครับไม่ถูกใช้งานนะครับณขณะนี้ก็จะลาดลงไปทางด้านล่างและจะมีที่จอดรถครับ ทีนี้
คานู้นแล้วนะคะ เส้นทางนี้คงใช้ไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับการ
ก็จะเป็นลานสินค้าที่มีขนาดที่กว้างมากๆ เพื่อเปิด
เรื่องที่เราพูดไว้แต่ต้นแล้วว่าเราต้องตอบเรื่องนี้ให้ชัดเพราะว่าการ ได้ไหม ได้เมื่อไหร่รูปแบบยังไงเนี่ยนะที่อยากจะคุยกันในภาษาที่เป็นมาตรฐานนะแนวทางที่
ทั้งหมด
เอาข้างนอกเลยมา
ครับ ทั้งหมดนะครับว่าตรง
อะไรนะคะเพราะว่ามันคงมียังอีกหลายขั้นตอนมากนะคะ
ครับ ครับเพราะว่า
สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาในการอนุมัติโครงการนี้มันไม่พอจะรองรับ การเติบโตไปกับการขยายตัว ในระบบการขนส่งสินค้า โอ้มาไกลมากเลย ครอบครัวอยู่ไหนนะ ยินดีวันนี้มาเยี่ยมหน่อยนะ ใช่ไหม
ประธาน 1 2 3ดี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 
จุดอื่นๆของจังหวัดพะเยาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ค่ายเพลงกำเมืองฟังคำกล่าวรายงานจากท่านทพลฉายสุวรรณโยขอเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ผู้สังเกตการณ์ ผู้นำส่งไปมา เพื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าอุปโภคบริโภคด้านการลงทุนการค้าการท่องเที่ยวทั้งสองฝั่ง มีกรกฎาคม 2561 ทั้งนี้จังหวัดพะเยาจึงมีความประสงค์พื้นที่ในการก่อสร้าง ทั้งนี้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด
กลุ่มยุทธศาสตร์แล้วก็ทีมงานของสำนักงานจังหวัด มีพัฒนา
ทางผู้รับผิดชอบทางโยธาครับ ขั้นตอนนะครับโรดแมพที่
ก็ลองคิดดูก็แล้วกัน
ตั้งไว้ว่าจะสร้างในปี
เดี๋ยวผมมีเรื่องพูดไปวาระ
57
อะไร ครับ
ขออนุญาตถ่ายทุกท่านเลยค่ะถ่ายภาพร่วมกันทุกท่านเลยค่ะ
ครับในขณะนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการศึกษา ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งทางม.พะเยาเนี่ยเข้ามาดำเนินการอันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายครับในการประชุมพิจารณาในวันนี้เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยอาคาร ของด่านศุลกากรบ้านฮวกนะครับซึ่งมีการออกแบบไว้ที่159 ล้านเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ที่เราไปดูกันในปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่ประมาณ13 ไร่เนี่ย ก็น่าจะสามารถดำเนินการได้สำเร็จเพราะว่าได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานรับผิดชอบเฉพาะไม่ว่าจะเป็นทางอุทยานทางป่าไม้ต่างๆแล้วก็กระบวนการในการเก็บข้อมูลในการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้ดำเนินการหลายรอบแล้วครับและวันนี้เป็นการสรุปรอบสุดท้าย แล้วก็พอวันนี้เสร็จก็ถือว่าการศึกษาสิ้นสุดนะครับหลังจากนั้นก็จะส่งไปให้ที่สผ.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการพิจารณาก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน3 เดือนนะครับหลังจากนั้นก็จะดำเนินการในเรื่องการเสนอรูปแบบรายการเพื่อของบประมาณครับก็คาดว่าจะสามารถ ดำเนินการได้ประมาณกลางปี 66 ในการมีรายการครบถ้วนแล้วก็ของงบประมาณ ในปี 67 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ตามขั้นตอนนี้เนี่ย ปลายปี 67 ต้นปี 68 ในโครงการนี้ก็จะเริ่มก่อสร้างได้นะครับ เราก็หวังว่าการก่อสร้างนี้จะสามารถดำเนินการแล้วเสร็จเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการเฟสแรกนะครับเป็นระยะสั้นซึ่งใช้งบประมาณไม่มากแต่ในระยะยาวเนี่ยครับก็จะมีโครงการที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าทางคณะ ทำงานแล้วก็ทางหอการค้าจังหวัดก็เห็นว่าพื้นที่ของเรามีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะขยายตัวอย่างยิ่งในอนาคตเพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีการเสนอแนวทางในการพัฒนาด่านให้มันมีความกว้างขวางมากขึ้นในการที่จะบริการ ผู้เดินทางหรือผู้ประกอบการการลงทุนต่างๆนะครับในพื้นที่ประมาณ500 ไร่นะครับซึ่งเป็นเฟสที่2แล้วก็ในขณะนี้ก็เริ่มดำเนินการสำรวจขอบเขตแล้วครับ เพราะนั้นในอนาคตนะครับด่านนี้เมื่อมีความเจริญขึ้นเราก็เชื่อว่าครับการพัฒนารถไฟรางคู่นะครับซึ่งผ่านพะเยามานะครับไปเชื่อมกับเชียงของก็ดีนะครับการพัฒนารถไฟความเร็วสูงในพื้นที่สปป.ลาวซึ่งสามารถเดินทางขึ้นไปในจีนตอนเหนือก็ตาม จะทำให้ ด่านนี้มีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้นในอนาคตเพราะนั้นการพื้นที่ไว้ประมาณ500ไร่และมีการพัฒนาด่านให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นสำหรับอนาคตในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาครับ